เราเป็นทีมฝ่ายขโมยมั้งเนี่ยค่ะผมจำไม่ผิดอะหมดนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ นี <mel> ่น <in> ี้คือพลังฟอร์สของเรานะผมโคตรเบมือนพลังฟอร์สเลยโอ้ยเหนี่ยมาสูงเหลือเกิน โอ้กันโดนหลีได้ <c oughs> ดเอาเอาเขาไปเหลือสองคนด้วยยังใครดีวะเนี่ยโอ้โหโอ้มันแรงขนาดนั้นเหลือลูกโม่เนี่ยเขาเปลี่ยนบ้างดีไหมเนี่ยเอาเขาไปเปลี่ยนไม่ได้เหรออย่าเลยเนะอย่าทำอะไรที่มันพิสดารไปกว่านี้เลยก็นี่งไงทีมกมลับมาละ วมีเหรียดด้วยอ่ะต้องเก็บสีนั้นเนี่ยแต่ว่าตีนเพียบเลยฮะมีโล่ด้วยเหรอเราต้องฆ่าแล้วก็แย่งเงินพวกมันมาเสียเนี่ย Thôi lắm đi còn đi còn đấy. hè mà không biết nào sẽ xuống mà. Ủa,

Testant from the live wires is particularly good. I'm right now to bank or not to bank, that's the question. Did I go to the bank with a bang? Well done, the retros. money may not grow on trees but a new vault just appeared in the arena <coughs> and eliminated in a sudden coin bonanza for the rest. Someone from the live wires is loaded, but remember in banquet, heavy pockets can quickly become empty ones. Oh, <laughs> the เคยตายอึ้ง The Wokan man below the wood. I'm ready. This is going to get very interesting very fast. I'll be fine. It's hard to win it because an event is about to interrupt their strategies. We've cranked up the damage in the arena. Side effects include crumbling buildings and total chaos. whoa, me teen you. Hold on, folks. A contestant from the Retro is a walking gold mine. Get inside a bank or fund for them now. Oh, oh, I saw me tan. time left in our mega damage event. Oh, can you? the arena are still standing. another vault available for our cash-hungry teams. Secure deposit. Beads. Go. A contestant just scattered into a mountain of <laughs> through the round and there's been plenty of action let's see how the next half will play out no doubt the second half will be filled with even more unforgettable moments เอ้ยอะไร <approach> hey, A new vault in the arena. The ultimate omen of mayhem here at the finals. โอ้ใครยิงวะโอ้โหกูจะตายกูจะ oh, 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 oh! And that's the end of the mega damage event. Change is good, especially in the bank. Nice move from the retros. Fucking fucking. I'm a couple. Yeah, boy. Yeah. Oh, I hope. Oh, my God. The fuck, who can't even make it? ใครจะลอดวะ้มค่ากี่คนลโอ้โ่าตั้งหคนเลยไล้อยู่อันดับสองเหรอก็ใช้ได้เห็นตีแล้วเนี่ย I you, huh? Oh, yeah, there he is. Oh, big Someone's day just got ruined, and their coin stash is up for grabs. A contestant from the Retros is particularly rich in coins right now. To bank or not to bank—that's the question. Oh, that Every coin adds up. Good bank by the way. Oh, fire. ทำไงดีวะเราไปช่วยไม่ได้ด้วยทุบทีเพื่อนเราต้องเกิดใหม่แล้วล่ะเฮ้ยอะไรตุ่มตุ่มวะโอ้ยตกเป็นที่สามแล้วเนี่ยตกใจมาก Nice deposit. Go down there. Someone from the Socialites is loaded. But remember, in Bankit, heavy pockets can quickly become empty ones. i อันดีสามถูกเฮ้แต่ผมก็ทำให้ดีอยู่เหมือนกันนั่นนี่แหลจะไม่มากันเถอะนะชวนเพื่อนมาเล่นดีไหมเนี่ย ไอพกนั้นมันจะวางแบบนี้นมผมฆ่าไปหกฆ่าเยอะสุดในกลุ่มเลยตายห้าโอ้ก็ยังดีอยู่นะนว่าจะตายเก้าซะตายเป็นสิบสิบอ่านี่คืออะไรสี่อ่านี่คืออะไรก็มไม่รุ่มกันนะคอมแบ็กก็เหมือนคนนี้เขาทําได้ดีกว่าแต่ว่าฆ่าได้น้อยกว่าอ,องใสปืนกาวก็แ่บหรือว่าเขาเป็นลูกโมะจะไม่ได้ผมก็ไม่ได้อ่านชื่อือกัน,กนใครใช้ลูกโมะ แต่โโลูกโมไรงนะแต่ว่ามันช้าซับพอร์ตผมเยอะนะออบเจคทีฟผมก็ทำเกิเหมือนก้าวลยนะ่แ <laughs> อืมสี่ร้อยแล้วโอ้เหลือสองแล้วตัวเรามันไม่มีแต่งปืนใช่ไหมเหมือนเห <laughs> มือนคอออฟดูตี้อะไรนั่นนะไม่มีใช่ไหมไม่แค่แบบแต่งสกิปปืนกับ ให้ปืนมันเลเวลอัพแล้วก็เราจะได้เปลี่ยนมันอนะเพะไ้เนี่ยพอเลเวลอัพมันจะปลดล็อกปืนนะผมรือสองก็จะได้นี่น่าจะได้เม็เยอะกว่าป่ะใช้เยอะมันก็จะยิ่งโอ้ก็จะยิ่งแรงคือใช่ไหมเนี่ยเลวคือแรงสุดใช่ไหมแฟแลชแบกผมไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ่ะ ตอนแรกผมตอนแรกผมนึกว่าไอน,นี้เป็นระเบิดสิแต่ว่าผมลืมไปว่าใส่แฟลชแบ็กเอาไว้อยู่อันนี้ก็ดีเหมือนกันว่าชุบเพื่อนโซน่าแกนคืออะไรอะ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำอะไรโอเคก็ก็ไปติดตามในพานหน้านะผม